หนูดี channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
นางฟ้า นางฟ้า นางฟ้าคะ หนูดีอยากไปทะเลค่ะ หนูดี นางฟ้าให้อะไรมานี่ ปิ้ง นางฟ้าให้เราเสกคาถานะคะ ถ้าเราเสกคาถาเนี้ย เราก็จะได้ไปทะเลเลยนะ one two three ปิ้งถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
เย้ ไปดูสิ ไปดูทะเลเร็ว เออ
ทะเล ทะเล ทะเล
มาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้างไหมหนูดี หนูดีหายไปไหนคะ เอ้านอนอยู่ ดูซิหนูดีทำอะไร ว้าย หนูดีเป็นนางเงือก ว้าย มีหางนางเงือกด้วยเหรอ เราจะเล่นน้ำเหรอคะนางเงือกอะ นางเงือกต้องไปเล่นสระว่ายน้ำซะมั้ง ฮะ
บูดไป
อ๋อ จะเล่นน้ำไม่ได้ไม่ได้ อันนั้นของผู้ใหญ่นะคะ เล่นตักดินเหรอคะ อันนี้เอามาจากบ้านเหรอ เออถือมาจากบ้านด้วยของเล่นอ่ะ คือเยอะเลยนะ มีถังทรายด้วยเหรอคะเนี่ย อ๋อ อันนี้ขายอะไร ขายทรายเหรอคะ กี่บาทคะ ขายกี่บาท 5 บาทเหรอ เฮ้ย ฝั่งนี้มีตัวอะไรด้วยเนี่ย โอ้โหน้องสัตว์ด้วยเหรอคะ อ้าว มีเป็ดด้วย กระต่าย ไก่อุ้ย มีอะไรเนี่ย มายังไงเนี่ย สัตว์น้อยเนี่ยอยู่ริมทะเลเหรอคะเนี่ย เออ สัตว์ริมทะเล ฮะ มาดูอะไรเนี่ย ปู มาดูเร็ว โอ้โห นี่ไง เนี่ย มันจะเป็นรูปูใช่ไหมคะ ปูจะขุดเข้าไปเงี้ย แต่เราจะไม่ไปยุ่งน้องนะ น้องอยู่ข้างในนะคะ เห็นไหม เนี่ย ปูขุดขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นรูเข้าไปข้างในอ่ะ ใช่ไหมคะ เออ
เร็ว
ฮะ
เร็ว
เออ เจอแล้ว อย่าไปยุ่งน้อง อย่าไปใส่ยุ่ง เออ อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง เนี่ยค่ะ บนหาดทรายก็จะมีรูเล็กๆเนี่ยดิ นี่ไง รูปูนะคะ เนี่ย รูปูตัวเล็กเนี่ย อันนี้ก็ปูปูเนี่ย เต็มเลยค่ะ น้องปูตัวเล็กก็จะวิ่งเข้าไปในรูแบบเนี้ย ใช่ไหมเออ เด็กๆอย่าไปยุ่งปูนะ นะคะ เออ นั่งดูได้นะ เออ ว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่านะ เอาหนูดีเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเล่นสระว่ายน้ำกันต่อนะ เดี๋ยวไปดูกันฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ ทะเลสวยมากเลย มีที่ปลาโลมาด้วยเหรอคะหนูดีนี่ดูแล้ว โอ้ยปลาโลมาก็มีด้วย ทะลุพี่ปลาโลมาข้างหลังก็จะเป็นอ่าวมะนาวนะคะ บรรยากาศยามเย็นอากาศดีมากเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ มีสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กนะคะ ใช่สระผู้ใหญ่เด็ก ๆ ก็จะลงไม่ได้ แต่ถ้าลงต้องมีผู้ปกครองดูแลนะ <laughs> เล่นสระผู้ใหญ่เลยเหรอคะ โอ้โห บ้าดูขาดูขาดูดิ <laughs> ขาถีบได้ด้วยเหรอคะ เออ โอ้โหเก่งจริง มาดูสิ จับแล้วก็ค่อยๆลงนะ ดึงดึงดึงลำลาลาบัมชาวกะ ไทยลาสนะจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดัง คลื่นคลื่น <laughs> ถือบัตรไปทานข้าวนะคะ ต้องใช้คูปองแลกนะ ไป ไปเลย เอาไปแลกข้าว ครบไหมครบไหมคะ เออ ไปให้ตั๋วแล้วเข้าไปได้ ไปเร็วเข้าไปข้างใน ลุย ลุย อ้าวดีดูดิ เอ้ย มีข้าวสวย มีข้าวต้ม เอาอะไรเดียวอะไร เอาข้าวต้มเหรอใช่ไหม เอาอะไร
นี่
ได้เลย เดี๋ยวแม่ตักให้นะต่อแป๊บนึงนะ นี่ไง เอาข้าวต้มน้ำซุปด้วย ข้าวต้มน้ำซุป จุ๊บ แล้วก็มีอะไรบ้าง มีไข่ดาว มีฮอทดอก มีน้ำซอสใช่ไหมคะ อันนี้กินได้มั้ง เอาขี่ช้างหน่อย เราเอาก่อนจะได้นอนนี่นะเออเหอะเอาไป ช้างพร้อมยัง เออ <laughs> นอนได้แล้วมั้ง
โอ้โห โอ้โห
เด็กไม่นอน แม่จะเสกมนต์ให้เด็กนอนหลับเดี๋ยวนี้ one two three ปิ๊ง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 หลับไหมหลับไหม หลับ